ฮัลโหล สวัสดีทุกคน คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และนี่คือรายการ wannabeFIFA Channel ความเป็น wannabe อยู่กับผมที่จอห์น94 อีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีนักเตะที่จะมาเรียกว่าพูดถึงนิดหน่อยเลยกันนะฮะในฟีฟ่าออนไลน์4นะครับเขาคือ Thierry Henry คนนี้นี่เองนะครับมาในเบอร์ 14 นะฮะแต่ไม่ใช่ทีมอาร์เซนอลหรือว่าฝรั่งเศสนะครับอันนี้ทีมอะไรไม่รู้นะยืมเขามาเล่นนะครับก็ดาวยิงชาวฝรั่งเศสคนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจใครหลายคนเลยทีเดียวนะฮะในตอนที่เขายังค้าแข้งอยู่นี่โอ้โหสุดยอดมากๆทุกคนน่าจะรู้ว่าเขาสุดยอดขนาดไหนนะฮะซึ่งในเกมฟีฟ่าออนไลน์4หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้างเนี่ยวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่หลังจากที่ไปลองเล่นมานั่นเองนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับคนนี้เผื่อแบบเล็งๆอยู่อะไรอย่างงี้นะซึ่งราคามันค่อนข้างแพงนะฮะไปดูราคาในตลาดกันเลยดีกว่าและนี่คือ Thierry Henry ในตลาดซื้อว่าไทยนะฮะตอนนี้มีขายตัวเดียวเนี่ยครับ16 ล้าน 16.5 ล้านนะในขณะที่ผมถ่ายคลิปนี้นะครับโอ้โหราคาสูงมากๆนะฮะ 16.5 ล้านนี่โอ้ซื้อทีมกูได้ทั้งทีมเลยทีเดียวตอนแรกก็คิดว่ามันแพงไปแต่พอไปดู status มันโกงมากเลยนะมันเวอร์เกินน่ะนะอันนี้แค่อองรีนะไม่ใช่โดอ้วนนะครับโอ้โหก็ดูค่าพลังกันคร่าวๆเลยฮะจุดเด่นๆเลยคือ speed ต้นความเร็วความคล่องเลี้ยงบอลคุมบอลนะครับผมแล้วจะเป็นเรื่องของการจบสกอร์ต่างๆเนี่ยซึ่งมัน 90 บวกเลยซึ่งมันดูดีมากนะฮะแล้วก็มีความอึดที่ ไม่น้อยอ่ะ91นะผมว่ามันโอเคเลยนะฮะสำหรับอองรีลากกันยาวๆนะครับทั้งนิสัยพลังแฝงก็ค่อนข้างน่าใช้นะมี finish shot มีเขาเรียกว่า speed dribbler นะฮะเลี้ยงบอลติดเท้าด้วยเนี่ยผมโอ้โหมันดูดีมากเลยเนี่ยสำหรับอองรีปีนี้ก็ไม่ต้องไปดูทฤษฎีมากแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างนะสำหรับอองรี มาดู Thierry Henry ในเกมกันบ้างครับได้ไปลองเล่นมาก็ต้องบอกเลยว่าถูกใจใช่เลยนะสำหรับตัวนี้แต่ราคาตอนนี้มันแพงมากเลยเรียกได้ว่าผมคงไม่จะเก็บตังค์ซื้อนะครับแพงเกินนะแพงกว่าตอเรสอีกอันนี้ผมเล่นไม่ได้เก่งนะแบบเลี้ยงบอลยังไม่ได้เก่งอะไรมากนะแต่รู้สึกได้เลยว่ามันเร็วกว่าเบนเยดเดอร์ที่ผมเล่นอยู่หรือว่าจะเป็น เกรสโปโกเมสนะฮะต้องบอกเลยว่าแตกต่างกันมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้าจะพูดถึงคำจำกัดความง่ายๆของรีในปีนี้ผมบอกเลยว่ามันคือการลากไปยิงครับในจังหวะนี้เป็นจังหวะของการสวนกลับ โดให้กิสมันดึงจังหวะหนึ่งทีครับจ่ายให้อองรีที่ยืนโล่งตอกส้นหนึ่งทีหลบมาหลบสองและยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเหมือนกองหลังไม่ค่อยจะเข้านะตัดมาอีกจังหวะหนึ่งครับการเปิดบอลของซาร่า เปิดโหม่งออนไลน์4ไม่ได้ครับโอ้โหโหม่งไม่ค่อยดีมาพูดถึงลูกโหม่งของรีนิดนึงนะฮะก็เรียกได้ว่าไม่ได้แย่มากแล้วก็ไม่ได้เด่นมากนะครับก็พอโหม่งได้นะแต่ว่าใช้เท้าดีกว่านะอย่างจังหวะนี้ครับกิสมันเปิดมาชงให้แล้วยิงด้วยเท้าขวาเรียบร้อยครับอย่างหล่อๆเลยทีเดียว <coughs> เอาเสียงธรรมดาแล้วกันนะครับ <laughs> และในจังหวะนี้อองรีหลุดมากดยิงแบบ low driven shot ครับโอ้โหนี่ต้องไปหาหัดยิงกันนะฮะเพราะว่าเป็นลูกที่หวังผลได้ดีมากๆนะฮะในการจบสกอร์นะครับ low driven shot นะกดยิง2ทีและก็ตามด้วยทิศทางที่จะยิงนะครับก็ออกแนวประมาณยิงหักข้ออะไรประมาณนี้สามารถหาดูได้ตามคลิปสอนฟีฟ่าเลย4ทั่วไปนะครับการยิง low driven shot โอ้โหลูกนี้กระโดด1ทีแล้วยิงฮะติดเซฟซาร่าบอกเอาไปเลยเพื่อนแก้ตัวหน่อยเรียบร้อยครับโอ้โหโขกไปอย่างจังๆเนี่ยไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่าไงเป็นจังหวะของการเขี่ยบอลครับอันนี้ได้มา1ประตูแล้วนะจากเดอะบรอยและอองรีได้บอลครับเลี้ยงครับเลี้ยงครับเลี้ยงไปครับตั้งแต่ครึ่งสนามครับเลี้ยงไม่มีใครปิดเลยนะฮะมันไม่เข้าบอลกันครับอองรีบอกโอ้โหอย่างนี้หวานเลยดิเรียบร้อยครับโอ้โหไม่มีใครเข้าบอลเนี่ยแต่ถามว่าอองรีมันเหมาะกับการเล่นแนวไหนนะผมบอกเลยว่ามันออกแนวแทงทะลุช่องลากไปยิงอย่างที่ผมบอกมันลากไปยิงกันเลยเดียวใช้ความเร็วแบบเกิดประโยชน์สูงสุดมากๆนะสำหรับอองรีนะฮะแล้วยิ่งเป็นคนที่เล่นเกมนี้เก่งๆอ่ะเลี้ยงบอลเกมนี้เก่งๆมันจะพลิ้วมากๆมันจะตอบโจทย์แบบสุดๆเลยนะฮะอันนี้ขนาดผมแบบเลี้ยงบอลไม่ดีนะเนี่ยโดนเสียบโดนอะไรด้วยนะคือบอกเลยว่ามันจะช่วยในการเลี้ยงบอลของคุณให้ดีขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆนะครับผมเล่นง่ายไม่มีอะไรมากครับ แทงทะลุช่องนะฮะลากไปยิงลากไปยิงจริงๆอย่างจังหวะนี้โอ้โหวิ่งเบียดขึ้นมาโอ้โหดูดิครับมันใช้ความเร็วแบบเต็ม performance จริงๆนะฮะโอ้โห ตอบโจทย์มากๆนะสำหรับใครที่แบบชอบนักเตะเร็วๆนะครับแต่ว่ามันแพงหน่อยอย่างที่ผมว่าแหละนะอันนี้ก็เหมือนมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับว่ามันแบบ ขนาดไหนนะอันนี้แบบ ยังไม่ได้ลองโด้อ้วนนะว่ามันเร็วขนาดไหนนี่แค่อองรีเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันโกงเลยในเรื่องของการลากไปยิงนะฮะ <laughs> คลิปนี้จะตั้งชื่อคลิปว่าลากไปยิงแล้วกันนะครับ <laughs> มาที่ซาร่าครับพูดถึงซาร่าหน่อยแล้วกันนะมันก็ไม่ได้ถึงกับแย่มากนะความเร็วการเลี้ยงบอลไปกับบอลก็ถือว่าดีอยู่นะครับส่วนการเปิดบอลก็เฉยๆนะเรียกได้ว่ามันไม่เด่นนะสำหรับซาร่านะครับส่วนการเลี้ยงบอลการยิงอะไรเงี้ยถือว่าทำได้ในระดับที่ไม่แย่นะครับถือว่าดี ดีเลยทีเดียวนะครับ มาในจังหวะนี้ครับให้ซาร่าอีกแล้วฮะใช้ปีกคุ้มค่ามากครับนะอองรีได้มุมปั่นลูกนี้โอ้โหเสียดายที่ไม่เข้านะ บางทีก็ยิงไม่เข้าเหมือนกันนะครับแต่จังหวะนี้นี่ไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับนี่ฮะ ดูมันสิครับมันลาก แล้วมันยิงเลยเรียบร้อยโอ้โห มาที่จังหวะนี้เล่นกับกิสมันได้บอล แล้วยังไงอ่ะหลอกหนึ่งทีอ่ะเอายังไงหลงมาแล้วจะโอ้โหนี่คือต้องบอกว่าประสบการณ์ในเกมนี้ผมอาจจะยังไม่เยอะนะครับก็คงไม่รู้จะเอาไปเทียบกับนักเตะกองหน้าคนไหนดีนะครับเท่าที่จับมาก็มีไม่กี่ตัวนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยอองรีถ้าเทียบกับตอเรสนะครับความชอบนี่เท่ากันเลยนะฮะอาจจะเทไปทางอองรีมากกว่าเพราะว่าได้เรื่องของการเลี้ยงบอลที่ดีกว่ามากๆและความเร็วที่แบบเยอะนะครับถ้าจะให้เลือกสักตัวจริงๆน่าจะเลือกอองรีด้วยนะเพราะว่าขายต่อก็ได้ราคาด้วยนะครับ <laughs> และลูกนี้ครับลูกนี้ยิงนอกกรอบโอ้โหตัดสินใจยิงลูกนี้เช็ดคานโกทานเช็ดขี้เลยครับเซฟยากสัสๆครับผมโอ้โหต่อด้วยจังหวะนี้เลยฮะเลี้ยงหมาได้บอลเลี้ยงหมานิ่มๆนิ่มๆปั่นโอ้โหเช็ดสามเหลี่ยมกูละเขียมจริงๆฮะและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับก็แค่อยากจะแชร์ประสบการณ์นะเผื่อแบบใครเล็งอองลีอยู่ดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็ใช้วิจารณญาณและเม็ดเงินของท่านในการลงทุนและกันสำหรับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีบาย